ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2559 กับการไต่สวนพยานนัดแรก
ครับ
จนมาถึงวันนี้นัดสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกับคุณวิลาสินีสงบวาจาเชิญค่ะคุณวิลาสินีคะ
เชิญครับ
คุณสุภโชคคุณภกามาศค่ะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าบรรยากาศที่หน้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่จะเข้ารับฟังการไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าววันนี้ค่อนข้างหนาตาแล้วก็เยอะมากเป็นพิเศษเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้แต่ว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังดูแลอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งบรรยากาศก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณหน้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจนถึงขณะนี้นะคะประชาชนก็มีประชาชนจากหลายพื้นที่นะคะเดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในวันนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็ต่างถือป้ายและก็มีช่อดอกไม้มาคอยมอบกำลังใจให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นจำนวนมากซึ่งจากการสังเกตและก็สอบถามจากชาวบ้านนะคะที่เดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าวันนี้นะคะก็มีการจ้างรถบัสนะคะมาหลายคันรถเพื่อที่จะต้องการส่งกำลังใจให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ในการเข้ารับฟังการไต่สวนคดีครั้งนี้ที่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะซึ่งจากการประเมินด้วยสายตาของดิฉันนะคะพบว่าวันนี้มีประชาชนจำนวนหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะคะเดินทางมาให้กำลังใจถึงแม้ว่าหน่วยงานความมั่นคงอย่างผู้บัญชาการทหารบกจะประเมินยอดของประชาชนที่น่าจะเดินทางมาให้กำลังใจในวันนี้เพียง 300-500 คนเท่านั้นเดี๋ยวเรามีเสียงของประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์มาให้ได้ฟังกันค่ะ
หากการตัดสิน เป็นไปตามที่เราคาดนะคะ ก็คือมีความผิด เราก็อยากให้ท่าน อดทนค่ะ อดทนในสิ่งที่ท่านทำที่ถูกต้องแล้ว ท่านช่วยชาวนา เราเป็นประชาชนเราก็จะช่วยท่านเหมือนกันค่ะ
เข้าใจนะคะว่า ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน แล้วมาถูกดำเนินคดีเนี่ย ในฐานะประชาชนในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังใจสำคัญมาก พวกเรามากันด้วยใจกันทุกคนนะคะ เพราะเรารักและห่วงใยท่าน
เองนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 จำนวน 1 กองร้อยก็เป็นกำลังหลักในการดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณนี้นะคะซึ่งเมื่อช่วงประมาณสายๆที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้เดินทางมาตรวจความเรียบร้อยบริเวณศาลฎีกาด้วยตนเองซึ่งพลตำรวจโทสานิตก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่าวันนี้ค่ะได้นำกำลังตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 ตำรวจควบคุมฝูงชนกองร้อยน้ำหวานตำรวจ ท้องที่สน.ทุ่งสองห้องมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยจำนวน 280 นายพร้อมกับได้มีการพูดคุยกับทางแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะว่าทางตำรวจยินดีอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็พร้อมที่จะดูแลความเรียบร้อยเพื่อป้องกันมือที่3เข้ามาสร้างสถานการณ์ซึ่งก็เชื่อว่าประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้นะคะจะไม่สร้างปัญหาใดๆซึ่งพื้นที่นี้ถือว่าเป็นเขตพื้นที่อำนาจศาลการทำกิจกรรมต่างๆก็ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจึงขอให้ประชาชนนะคะระมัดระวังการแสดงออกเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังค่ะส่วนหลังจากนี้จะมีการเตรียมเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยในวันพิพากษาคดีนี้หรือไม่พลตำรวจโทสานิตก็ระบุด้วยนะคะว่าทางตำรวจนั้นมีความพร้อมแล้วก็มีการวางแผนประเมินสถานการณ์เตรียมการล่วงหน้าแล้วนะคะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะเนื่องจากว่าความสงบและก็ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดค่ะ ค่ะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะศาลได้ใช้เวลาในการพิจารณาถึง 3 ชั่วโมงแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าจะมีการพิจารณาเสร็จสิ้นในช่วงบ่ายนะคะซึ่งทีมข่าวของ Spring News จะยังคงเกาะติดรายงานสถานการณ์อยู่ที่นี่ต่อไปค่ะคุณสุบโชคคุณปกามาศค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะเพราะว่าความเคลื่อนไหวจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยยังมีอยู่ต่อด้วย
ใช่ค่ะ
ขั้นนี้เดียวนะฮะคดีจำนำข้าวเนี่ยมีการสืบพยานมานานเป็นปีแล้ว
อันนี้นัดที่16แล้ว
แล้ววันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของโค้งสุดท้ายนะฮะแต่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ยอมนะฮะเตรียมยัดข้อกฎหมายเข้าสู้อีก
ค่ะ